สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ วันนี้มาเบิ่งวิธีการนะครับเฮ็ด ค้างมะเขือเครือนะครับหรือมะเขือเทศนะครับพันธุ์ตำส้มเฮานะครับ พื้นบ้านเฮานะครับ ง่ายๆครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับผม ตัวนี้เป็นวัสดุเหลือใช้นะครับที่ว่า ตะแคร่นะครับตะแคร่เก่านะครับผมก็เลยนำมาเฮ็ด เป็นค้างนะครับให้มะเขือเครือขึ้นเพราะว่าเขาจะพันขึ้นนะครับ ก็บ่ยากครับ นำมา ขุดหลักนะครับสองข้างนะครับ หรือตอกเลยก็ได้ครับนี่ไม้ไผ่ จะเป็นไม้ไผ่ไม้ยูคาก็ได้ครับเพิ่นตอก แล้วก็มัดด้วยเสือกฟางครับ สองต้นครับเฮ็ดง่ายๆเดี๋ยวมันบ้านเฮา มัด ตัวนี้ผมเห็นว่ามันอยู่กับพื้นดินนะครับเก็บยาก แล้วก็ เลยยกค้างให้เขาครับจริงๆเราต้องเฮ็ดก่อนหน้านี้ครับ ถ้าเป็น FC จะปลูกมะเขือเทศนะครับบ่ว่าจะเป็นพันธุ์ใดพันธุ์สีดาหรือพันธุ์หยังเขาเฮ็ดค้างให้เขา แต่เฮ็ดแบบบ้านๆครับง่ายๆ ไผๆก็เฮ็ดได้ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ตัวนี้มันจะสะดวกในการเก็บครับย่างเก็บเลยครับ ตัวนี้พันธุ์ตำส้มครับเพราะว่าชอบ ตำบักกอหรือตำบักฮุงบ้านเฮานี่ครับ เลย ปลูกไว้ครับ อีกอย่างพันธุ์นี้จะทนครับ จะออกลูกดกแล้วก็ทนนะครับ ให้ปุ๋ยตามธรรมชาติครับมีขี้งัว ยังก็ให้ไป ครับขอให้เขาขึ้นมานะครับตัวนี้เป็น บางเทื่อ ปลูกไม่ยากเลยนะครับเนี่ย ลูกอ่อนเขากำลังขึ้นแตกเลย ครับ กินเก็บได้ตลอดครับ สลับกัน มีกำลังเฮิมครับผม มีลูกอ่อนสลับ เป็นมะเขือพวงตำส้มครับมะเขือเทศ ว่าผิดครับมะเขือเทศตำส้มครับพันธุ์ตำส้ม ข้อดีก็คือทนนะครับ ปลูกง่ายครับ เป็น FC ก็ลองไปปลูกเบิ่งแล้วเฮ็ดค้างให้เขาครับ อาจจะใส่สายน้ำหยดก็ได้ครับเฮ็ดเป็นค้างเป็นซุ้มแต่นี่ผม ง่ายๆครับ หาวัสดุที่มีอยู่ในบ้านเฮานะครับอย่าถิ่มครับอย่าถิ่ม ตัวนี้เป็นไม้ ขึ้นหมอน แน่ละครับเนี่ย แต่ว่าก็ใส่ได้ เอามาใส่กว่าจะเก็บเบิดนะครับก็ พอดีครับ ง่ายๆครับ FC ลองเฮ็ดเบิ่งครับ จะจัดให้มันขึ้นนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายครับตอนนี้ เด็ดใบที่ว่า บ่งามออกครับ การเฮ็ดข้างนะครับแต่ง สุ่มสวนผักไอเดียครับง่ายๆ ที่แรกว่าจะหาไม้ไผ่มาตีเป็นริ้วเป็นริ้วแต่นี่มันมีของเก่าอยู่แล้วครับ ก็เลยนำมา ดัดแปลง ก็ถือว่าได้ผลแล้วครับ ช่วงนี้ช่วง พักเชื้อนะครับหยุดเชื้อนะครับ อยู่บ้านนะครับซอยรัฐบาลนะครับเรื่องโควิด ก็น้อมนำคำสอนของพ่อหลวงครับเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรพอเพียง มาปรับใส่นะครับมีหยังกับปลูกครับพืชผักสวนครัวนะครับ ตอนนี้มาเรียนรู้กับทางช่องสิทธิพงษ์ ศรีวงศาครับง่ายๆ ครับมื้อนี้พามาเบิ่ง การเฮ็ดข้าง เฮ็ดซุ้ม มะเขือเทศครับ เป็นมะเขือพวงพันธุ์ตำส้ม ดกครับกำลังขึ้นมาครับเพียบเลย ดูแลบ่ยากครับดูแลบ่ยากเลย ตอนนี้เรามันเบิ่งแค่ใหญ่เข้าขาดน้ำครับ รดน้ำครับเขาจะแตก ดอกออกมาเรื่อยครับดอกก็เต็มนะครับ ติดลูกง่ายครับ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ตอกลักสองลักแล้วก็มัด ไม้ไผ่ใส่นะครับ ถ้าบ่มีไม้ไผ่หรือมี ตะข่ายก็ใส่ตะข่ายได้ครับ จะง่ายครับตะข่ายลวดเท่าก็ได้ที่เขามีอยู่บ้านนะครับ หรือจะใส่ไม้ไผ่นะครับ นกมาเจาะกินนะครับ เบิ่งไปนำกันมื้อนี้พามาเบิ่ง เฮ็ดข้างง่ายๆครับไอเดีย เพื่อเพื่อน FC จะนำไปปรับใส่นะครับ บ่ได้เน้นความสวยงามหรอกครับ เอาสะดวกเขาว่าคือเฮาเก็บง่าย เก็บง่ายดูแลมะเขือเทศเฮาง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ฝาก ติดตามนะครับทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศานะครับ จะเน้นเรื่องการเกษตรนะครับเกษตรพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ หรือไปทายคนที่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ส่วนมากก็จะ ถ่ายในสวนตัวเองนะครับนี่ก็อยู่สวนผม ครับผม มีแฟนคลับถามมาว่าเป็นคนจังหวัดใดวะสัน เจ้าคือไทยแต่แถวลพบุรีแท้ จริงๆเป็นคนอุบลนะครับ อุบลราชธานีนะครับแต่ว่ามา ใหญ่มาทำมาหากินอยู่ลพบุรีนะครับ มีที่อยู่นี่ครับก็เลยปลูกสวนนะครับโดยเฉพาะ ไม้เด่นๆก็คือสะเดาทวายข้าวพอง กับผักหวานป่านะครับ ส่วนตัวอื่นก็ผมชอบต้นไม้ก็ปลูกผสมผสานนะครับเพราะว่าจะเป็นมะเดื่อฝรั่งครับ ต้นมอนนะครับหลายอย่างครับ ผักอีสานเท่ากับเกือบเบิดแล้วครับผักเม็กผักกระเดาผักกระโดน ครับผม ครับเรียนรู้ไปนำกันครับ เอามื้อนี้เอาซ้ำนี่ครับยังไงก็ฝากเพื่อน FC นะครับ เป็นกำลังใจบ่ว่าจะอยู่ ในประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ที่เบิ่งคลิปผมนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ คลายเหงาได้แล้วก็นำความรู้ไปต่อยอดได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจังได้ครบ ถึง10,000 sub นะครับก็สิเฮ็ดคลิป ฉลองอยู่ครับ ที่เพื่อน FC หรือว่าเกษตรกรหรือว่าแฟนคลับนะครับ ที่ให้การสนับสนุนนะครับ ใกล้แล้วครับก็ 9,700ครับยังไงก็ซอยสนับสนุนครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วย ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ